เอา สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ตกเย็นแล้วพี่น้อง เข้าครัวนำกันเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีอาหารป่ามากินพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้มาแกงเห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะกับเห็ดเผิ่ง ใส่จิหล่อ นี่ก็คือยานางเนาะ แล้วก็ใส่ผักติ้วพี่น้อง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังพี่น้อง เห็ดเผาะหนัง ผักอีตู่ก็เอาในสวนก็ได้ เดี๋ยวแม่น้อยเพิ่นสิแกงให้กินพี่น้อง เบิ่งกันแซ่บๆ เฮาก็กินปีนี้ เฮาก็ได้กินเทื่อทำอิดเลยพี่น้องเอ้ย เทื่อแรกที่ได้กินน่ะเห็ดเผาะน่ะ โลละ 80 พัน
80 พันโลหนึ่ง
โลหนึ่ง 80 พัน ตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่
บ่แม่นโลหนึ่งได้อันนี้นะพี่น้องเอ้ย อย่าซื้อแต่อัน 25,000 กีบซื้อนี่
25,000 กีบ ประมาณ 80 บาทเลยพี่น้อง
80 บาท อันนี้ฮะ โลหนึ่ง 80 พันนะ
80 พัน ประมาณ 200 ปลาย 200 ปลายบาท
200 ปลายบาท
200 กว่าบาทพี่น้อง
ล้างก่อนนะพี่น้องเด้อ
เอาล้าง
ล้างเห็ดก่อนบัดนี้
เห็ดเผาะหนังพี่น้อง
แซ่บและเห็ดเผาะหนังนี่
เพิ่นสิแกงสูตรใดเพิ่นได้ แกงใส่อันเห็ด
เห็ดเผิ่งหวาน
แกงเห็ดเผิ่งหวาน เผิ่งหยัง เผิ่งหวานหรือเผิ่งหวาน
หวาน หวาน
เผิ่งหวาน โอ้โห แบบนี้
อันนี้ฮะ 10,000 กีบ อันนี้ฮะ 40 บาท เผิ่งหวานนี่
เห็ดเผิ่งหวานนี่เด้
หาก็ออกมาใหม่ๆเลย ออกมาแรกเต็มตลาด ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไปเลาะตลาด
ช่วงนี้กำลังเริ่มสิเข้าอัน
หน้าเห็ด สิกินแต่เห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้เด้อ
<laughs> ตัวนี้เห็ดปวกเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย คันสิมา โอ้ย ช่วงติดโควิดเด้อ คันสิมายามกัน มาช่วงเห็ดนี่ได้กินเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย
นึ่ง ตัวเขานึ่งไว้ถ่าก็ได้คันสิมา
เพาะเด้อพี่น้อง
สองแม่ลูกเพิ่น
สบายดีพี่น้อง มาแกงเห็ดเผาะมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง ล้างเห็ดเผาะแล้วสิแกงเห็ดเผาะแซ่บๆพี่น้อง
โชคแซ่บแฮงแท้ลูก
แม่น บ่ได้กินดนแหละ โอ้ เห็ดหาก็ออก
กินเป็นบ่เห็ดอันนี้ เห็ดเผิ่ง
โอ้ย เจ้าเชื่อข่อยนี่นะ เรื่องเห็ดนี่ น้องนัทเอาเกลือมา อันมาล้างเห็ดก่อนไหม เอาเกลือมาล้างเห็ดซะก่อน ให้ขี้ดินมันออกลูก สูตรมันต้องขี้ดินออกเด้
สูตรล้างเห็ดเผาะต้องเอา ต้องเกลือ
เกลือใส่นี่บ่
ใส่โลด ใส่โลด
โอ้ย ใส่ลูก โอ้ย ใส่แล้ว
โอ้ย ใส่ล้าง ล้าง
มาใส่ แมงเม่าออกมาเลยพี่น้องเอ้ย ฮอดเวลาเลย
ได้โพดบ่
อย่าคั่น
อันนี้ก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 5 นาที ให้ขี้ดินออกก่อน เอาตำเกลือ
เกลือเด้อพี่น้อง โอ้ย
แมงเม่าหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแมงเม่านะ ฮะ
ยองยานางก่อน
เอาแม่ ยองยานาง
แม่นะ
โอ้ ตำเนาะ เอาลงไป
แม่เพิ่นหย่องยานางพี่น้อง หย่องเขียวเด้อแม่เนาะ
หย่องเองมันจั่งเขียว
โดย ยานางนี่อีแม่ล้างจากน้ำเลย
สองน้ำ บ่แม่นสามน้ำ
<laughs> สองน้ำเด้อพี่น้อง โตเขียว บัดเขียวเลยน้องรักสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก เขียวเลยพี่น้อง บ้าโต อีแม่เฮ็ดเขียวไวอีหลีเนาะแม่เนาะ
ยานางบ่ได้ยากเลยลูก
น้องรัฐก็เคยหย่องอยู่เด้อพี่น้อง หย่องอย่างนี้เนาะ อันนั้นนำตองน้ำยานางลงเด้อพี่น้อง
ตองน้ำยานางลง จะสิเอาเห็ดลงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าเห็ดมันสุกไว
อันนี้แม่นน้ำเกลือที่น้องนัดแช่เลยพี่น้อง และสิแช่สิล้างก่อนเนาะแม่เนาะ ล้างอีกบาดหนึ่ง
เอาออกใส่
ใส่น้ำดีๆ น้ำดีๆ แล้วก็สิเอาไปลงหม้อต้ม บัดนี้สิเอาเห็ดลงหม้อเด้อพี่น้อง
น้ำยานางเริ่มสิฟดแล้วเด้
แม่น
เอาเห็ดลง ต้มเห็ดสุกแล้วบัดนี้
ต้มเห็ดสุกเนาะ แล้วก็ได้กินอย่างอร่อย
ผักส้มมันเฮาเอาลงเลยโลดได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ผักหยังก็ผักติ้ว เขาเอิ้นเด้อพี่น้อง อยู่ไทยเขาก็เอิ้นผักติ้ว
โอ้ ไปเด็ดผักอีตู่แม่อยู่ใน
สิปรุงเด้อพี่น้องบัดนี้
ใส่เครื่องปรุงก่อนเด้อพี่น้อง
เกลือ
ผงชูรส แป้งนัว แค่นี้พอแหละ
แม่น สิต้องตอนปลาแดกเด้อพี่น้องบัดนี้
มันจั่งนัว เอาตอนมันใส่ฮะ เห็นไหมเนี่ย
โธ่ แม่เอ้ย เป็นตาแซ่บเลย กรุบๆ อยู่เห็ดมันเลยเนาะ
โอ้ เห็ดเผาะเนาะ เผาะหนังส่ำใด สุดยอดอยู่นำเห็ดเผาะหนังอยู่นะ
แม่น เพื่อเปื่อยเนาะแม่เนาะ ปลาแดกเนาะ มันสิสุกก็คือบ่ใส่น้ำเบิดเลยแม่ คือบ่ใส่น้ำเบิดเลย
อย่ามันเค็มพอแหละ
<laughs> บัดนี้สิเอาจิหล่อลงเด้อพี่น้อง
เอาแมงจีหล่อลงเด้อพี่น้อง
คนไทยเอิ้นว่าใดก็แม่ จีโป้มบ่ จีโป้ม <laughs> จีโป้มเด้อพี่น้อง บัดนี้ถ้าเห็ดสุกกับจิหล่อ น้ำมันเป็นสีเขียวเป็นตาแซ่บ
ยังเนาะแม่เนาะ ข้าวเบืออีกเด้ จังนั้นเฮาใส่ข้าวเบือ เดี๋ยวให้มันสุกๆ จั่งใส่ข้าว คันเฮาบ่ใส่แล้ว
มันสิ
ให้เห็ดสุกก่อน คันใส่ข้าวเบือแล้วข้าวเบือมันสิเหนียวไวเด้
โอ้
ฟดแล้วพี่น้อง กำลังฟดเลยทีเดียวพี่น้อง จังนั้นเฮาก็เอาไอ้ข้าวเบือลงพี่น้อง ก็เอาไว้เห็ดสุกแล้วพี่น้อง เอาน้ำข้าวเบือใส่
น้ำข้าวเบือพี่น้อง
น้ำข้าวเบือพี่น้อง
เห็นหุ่งอยู่บ่
เห็น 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 ลงไปบัดนี้ เอาน้ำข้าวเบือใส่แล้วก็ตามด้วยผักนางตู่พี่น้อง
ให้ข้าวเบือมันสุกแล้ว
เบือสุกแล้วผักนางตู่ลง
พี่น้อง
ตักมาเบิ่งหั่น โอ้ ปลาตัว
เห็ดใส่แมงจีหล่อเนาะ ล้างครกล้าง
แกงเห็ดเผาะ
ตัวพี่
ใส่จิหล่อนำพี่น้องเอ้ย เอาผักอีตู่ลงใส่ ผักนางตู่
ผักนางตู่ลง
เออ เป็นอันว่าจบ อื้อหือ หอมเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมนะหัวแน่
สุกแล้วพี่น้อง นี่แหละอาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่เห็ดเผิ่ง ใส่จิหล่อนำพี่น้อง โถ่ หอม ตัก
แมงเม่า
แล้วแล้วพี่น้อง มาเลยมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีแกงเห็ด ปลาส้มพี่น้อง แล้วก็
ตุ๋นไก่น้องนัด
พะโล้ไก่ของน้องนัด เพิ่นไปล่องรถไปตลาด ไปคิวรถเพิ่นซื้อมาพี่น้อง มาเลยพี่น้องนะ มากินนำกันเนาะพี่น้องมา
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ มากินข้าวแลงอยู่นำกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันกับน้องนัด แม่น้อย พ่อวัน พ่อวันยังบ่มา
แกงเห็ดเผาะ ใส่เห็ดเผิ่งหวาน แล้วก็
ใส่
แมงจีหล่อ
แม่น แมงจีหล่อนะพี่น้อง อันนี้แม่น
ใช่
พะโล้ของน้องนัดเนาะ
นัดมากิน น้องนัด มาเด้อพี่น้องเด้อ
มากินนำกันพี่น้อง
แมงจีหล่อพี่น้อง
แซ่บอันนี้นะ
โอ้ มันยังไปนุ่งเสื้ออยู่ก่อน
แม่
เบิ่งเด้อเห็ดนี่เด้อพี่น้อง
เนาะ
แล้วบอก ลองเห็ดหวาย
หวานเนาะ เห็ดหวาย ลองชิมนะคะ เบิ่งหวานขมเลย
เห็ดหวายนี่พอเนื้อมันจะขมหรือมันจะหวาน มาอ้ายมา
ตัว
ปลาส้มมีสิโดด
แซ่บ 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 สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กินอาหารป่าพี่น้อง อาหารของบ้านนอกเฮา แกงเห็ดเผาะ จุดเข้ามา เดี๋ยวชิม
กินกับป้าสุดยอดเลย
กรุบๆเลยเหรอ
เห็ดเผาะหนังเลยพี่น้อง สีดำๆ คันสีขาวนี่เห็ดเผาะฝ้ายเนาะ กรุบๆเลยพี่น้อง
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
นึ่งไว้เนาะ คือสิแซ่บเนาะ
งามงามเลยเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง
ส้มปลาแซ่บๆพี่น้อง พริกโดดเพิ่น
แซ่บบ่
สุดยอด
พี่น้องซื้อตัวนั้นอยู่
อันนั้น 10,000 40 บาท ອັນນັ້ນກໍ 10,000 ເຫັດເຜິ້ງນະ.
ເບິ່ງເຫັດເຜິ້ງ.
ເອີ ແມ່ນ ຄືຫວານ.
ເຫັດເຜິ້ງພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜິ້ງຫວານພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ເຮົາກໍໄດ້ກິນເຫັດເຜາະນີ້. ຫາກແພງໃນໂລໜຶ່ງ 80,000 ກີບ ໂລໜຶ່ງ 200 ກວ່າບາດ.
ອອກຄັ້ງແລກກໍເຕັງເອົາ
ໂລລະແສນ
ໂລລະແສນ
ໂລ 500 ບາດ.
500 ບາດ ອອກຄັ້ງແລກ.
ເປັນບໍ່ກ້າກິນເນາະ.
ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນໄປກໍອື້ໆໄປ.
ອື້ໆຢູ່ ມັນແບບກຸບໆໆ.
ນ້ຳກຳລັງອ່ອນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.
ແຊບບໍ່?
ພາກັນອື້ໆ.
ເຫັດເຜາະ
ເຕັມເລີຍ.
ເອົາເຕັມບ່ວງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາລືມໃສ່ຜັກຄະນຳໄດ້ບໍ່?
ມັນແນວ ບາງຄົນມັກນະ ແຕ່ຄົນມັກ.
ໃສ່ຜັກຄະຄືຊິແຊບເນາະ. ນ້ອງນັດມັກຜັກຄະແລ້ວ ນີ້ນະ.
ຖ້າໄດ້ກິນກໍບໍ່ເໝັນ.
ດຽວນີ້ຫາກິນແລ້ວກໍຫອມແຊບພີ່ນ້ອງ.
ຄືບໍ່ກິນໝາກທຸລຽນ ຍັງໜ້ອຍເຫັນທຸລຽນ ສັ່ງເຫັນຢູ່ສັ່ງຢ້ານ ມັນເໝັນ.
ດຽວນີ້ຫາແລ່ນໃສ່ລະ.
ດຽວນີ້ປາເຫັນທຸລຽນມັນກິນໄດ້ເກືອກ
ໆ. ໄດ້ກິນສົມໃຈເດ້ເພິ່ນກັນ.
ເອີ ກໍຍັງແປກ.
ຕະກີ້ກະ ຕົວນ້ອຍໆກໍຄິດຢູ່ ເຂົາຄືກິນໄດ້ເນາະ ພວກຜູ້ໃຫຍ່ທຸລຽນ
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຫິວອະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງ.
ຄັນຊິມາຢາມກໍມາຊ່ວງນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງເຫັດນີ້. ກິນໄດ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ກຳລັງອ່ອນ.
ປາສົ້ມພໍເຫັດກໍແຊບເນາະ.
ປາສົ້ມແຕ່ເມື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງອ່ອນຢູ່. ອັນນັ້ນກໍຂອບໃຈທຸກຄອມເມັນ FC ທຸກຄອມເມັນ ທຸກກຳລັງໃຈທີ່ວ່າຕິດຕາມ ຫຼືວ່າອັນ
ຮັກແພງ.
ເອີ ອັນນີ້ບໍ່ຈັກຊິວ່າແລ້ວນະ.
ທີ່ ອັນ ຂອບໃຈທຸກໄລ້ ທຸກຕິດຕາມ.
ຂອບຄຸນ
ຂອບຄຸນທຸກໄລ້ ທຸກຕິດຕາມ ແລະ ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈທີ່ໃຫ້ນ້ອງນັດສູ້ມາເຖິງຮອດມື້ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ຖ້ານ້ອງນັດເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກກະຢາກຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ອງນັດກະຍັງແບບວ່າ <laughs> ບໍ່ຄ່ອງແຄ້ວປານໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກະ
ຂອບຄຸນແມ່ຍີ່ປຸ່ນ.
<laughs> ແຕ່ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง <laughs> แมงไม้เลยนะวะ
น้องนัท พ่อหวัน TKS แน่เด้อจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
บายพี่น้อง
ขอบคุณแม่ทางญี่ปุ่นนำเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า